สวัสดี เอฟ ซี ที่รักฮกหลง บอนสีป้าไป่ วันนี้ป้าไป่จะพามาดูต้น ต้นที่ป้าไป่ทำสาวให้นะคะ ทำสาวให้ฮกหลงนะคะ เขายังไม่กัดสีเลยค่ะ เขาได้ใบที่สามขึ้นมาแล้ว ใบที่หนึ่งที่สองเขา เป็นใบสีขาวนะคะ ถ้าใครดู คลิปป้าไป่ที่ตอนตัดหัวตอน ปลูกนะคะ คงจะเห็นนะคะ ทีนี้เขาเปลี่ยนจากใบสีขาวแล้วเขาก็มาเป็นเขียวค่ะ เขียวหมดเลย เขียวปีหมดทุกใบเลยค่ะ มันก็ตรงกับหน้าฝนด้วย เผื่อเขาจะกัดสี เขาเป็นสาวขึ้นมาน่ะ มีแต่ใบเขียวๆนะคะทุกคน อันนี้ก็ใบเขียวเหมือนกัน อันนี้ใบเก่าเขา ใบเก่าเขา หมดอายุแล้ว เนี่ย หมดอายุแล้ว ถอนทิ้งเลย เขายังเขียวอยู่เลยค่ะ ใบที่แปลกๆนะไม่รู้หายไปไหนเนาะ ร่วงอะไรหรือยังเนาะ ใบที่แปลกๆอ่ะ มาแปลกๆ อันนี้ต้นเขาแก่แล้วตัดหัวเหมือนกัน ต้นนี้ตัดหัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอายุเขาเยอะแล้ว ห้าหกเดือนแล้ว อันนี้สองเดือนค่ะ โดนตัดหัวอันนี้สองเดือน สีเขียวนี้สองเดือน อันที่มีแต่ใบสีชมพูเนี่ยหกเดือนค่ะ หกเดือนย่างเข้ามาแล้ว เขาก็กัดสีแดงหมดเลย สีชมพูแดงแปรดหมดเลยค่ะ ต้นที่ตัดหัว ยังขยายไม่ได้ เพราะว่าเขาเขาโดนตัดหัวเขายังไม่ได้แทงหลอดขึ้นมาเต็มที่ คงประมาณ ใกล้สิ้นปีนู่นแหละเขาถึงจะมีหลอดมีแทงขึ้นมาเยอะ อันนี้เพิ่งได้ สองเดือน พฤษภามิถุนา คงสองเดือนนี่แหละค่ะ เขากำลังจะเป็นฟอร์มกอขึ้นมา แต่ยังไม่มีลูกมีเต้าเลยนะ ยังไม่แตกลูกแตกหลานเลย เขาเพิ่งเปลี่ยนใบใหม่ขึ้นมา มีแต่ใบสีเขียวนะคะ ขนาดอันนี้ ต้นนี้หกเดือนแล้ว เขาก็ยังมีลูกแค่นี้ นี่ลูกเขาตั้งแต่ตอนผ่า อายุหกเดือน เผื่อจะได้นะคะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าอยากได้หัว ป้าไป่มีหัวไหม หัวมันนะคะย่อหายาก ป้าไป่ปลูกบอนนะไม่ค่อยออกหัว ไม่ค่อยลงหัวมันมีแต่ขึ้นใบ หัวเล็กนิดเดียว เท่า เท่าหัวแม่มือนี่แหละ แต่ละต้นนะ เวลาเราตัดก็ได้แค่ซีกเดียว ผ่าก็ไม่ได้ เพราะว่าหัวมันเล็ก ถามว่าป้าไป่มีแบ่งขายไหมมีค่ะ แต่ว่าป้าไป่ส่งไม่ได้นะคะ ถ้าส่งไปรษณีย์นี่นะ ค่าส่งก็ กว่าค่าต้นบอนแล้วค่ะ เขาจะชั่งน้ำหนัก สมมุติว่าสองร้อยนี่นะ ค่าไปรษณีย์นะสองร้อยนี่นะ มันมีติดติดดินไปด้วย ถ้าเราไม่เอาติดดินไปด้วย แล้วมันก็ลำบากป้าไป่ก็ไม่ทำหรอก คิดว่าไม่ไม่ส่งดีกว่า เพราะว่าลำบากป้าไป่ ถ้ามามารับเองน่ะได้อะค่ะ มารับที่บ้านได้เลยนะคะ แต่ให้ส่งนี่ป้าไป่ส่งไม่ได้หรอกป้าไป่ไม่มีปัญญา แล้วก็ของยังมีน้อยด้วย พึ่งได้ ต้นลูกเขาน่ะไม่ยังไม่ถึงร้อยกระถางค่ะได้แค่เจ็ดสิบกระถางนี่แหละ ยังส่งไม่ได้เลย แต่ว่าแบ่งปันอยู่ถ้ามา ซื้อที่บ้านน่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงป้าไป่ก็แบ่งปันอยู่ แต่ว่าไกลนี่ส่งไปรษณีย์ส่งอะไรไปเนี่ย ป้าไป่ไม่มีปัญญาเลยค่ะ หัวก็ส่งไม่ได้เพราะว่ามันหัวมันน้อยมันไม่มีเยอะ หัวเขาหน่ะไม่โต ขนาดสองปีแล้วนะยังเท่า เท่าเม็ดเท่าเท่าลูกพุทรานี่ละมะ เวลาตัดออกจากจอมก็มาผ่าได้แค่สองซีกสี่ซีกอย่างเงี้ย มันก็เลยได้น้อยขยายพันธุ์ยากเลย ขยายยาก เพื่อจะได้ต้นกล้าเขาน่ะ ผ่ากระถางใหญ่ๆหนึ่ง มาได้แค่สามสี่สิบซีกแค่นั้นค่ะทุกคน มันไม่ได้เยอะนะ คิดดูป้าไป่ผ่าไปแล้ว ปีหนึ่งผ่าได้แค่สองรอบ รอบที่สองยังไม่ขึ้นเลยอ่ะยังเสี่ยงอยู่ ไม่รู้จะขึ้นมาหรือเปล่า ผ่าเมื่อ ก่อนเลือกตั้ง สองวัน ยังไม่เห็นขึ้นมาเลยอ่ะ ถ้าเพื่อนๆดู ดูคลิปป้าไป่ย้อนหลังนะจะเห็นวิธีป้าไป่ปลูกแล้วก็ผ่าแล้วก็ สาธิตให้เพื่อนๆดูอยู่นะคะ ป่านนี้ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้ป้าไป่ก็เลยหยุดสงักไม่ทำอะไร ผ่าหน้าฝนก็ไม่ดี ผ่าหน้าร้อน ดีแต่ว่าปลูกหน้าร้อนนี่ไม่ดีนะ ถ้าผ่านะเออได้ ป้าไป่ก็สาธิตให้เพื่อนๆดูอยู่นะตอนผ่าตอนปลูกนะ เขาคงให้เราผ่าตอนหน้าร้อนนี่แหละ มันอบอ้าวมันก็เลยขึ้นมา ป้าไป่ก็เรียนรู้ไปอย่างนั้นแหละ ผิดมั่งถูกมั่ง เดาๆไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าปลูกเนี่ยปลูกง่ายอยู่ เพราะเขาเป็นต้นกล้ามาอะไรอย่างนี้ปลูกง่ายอยู่ค่ะ ปลูกปุ๊บก็ติดปั๊บเลย เป็นต้นกล้าอย่างนี้นะ ปลูกปุ๊บติดปั๊บเลย แต่ตอนผ่าหัวนี่แหละ เขาขึ้นยากค่ะ กล้าน่ะ อันนี้กล้าเดือน มกราน่ะ เขาถึงได้แค่นี้นะ ขึ้นหมดทุกต้นอยู่ สงสัยเดือนมกรานู้นละ มกรากุมภานึงละ ถึงจะได้ผ่าอีก เดี๋ยวนี้นะผ่าเมื่อเดือนพฤษภานี่นะมันไม่ขึ้นเลย ป่านนี้ยังไม่ขึ้นเลย ไม่รู้เขาเป็นอะไร อย่างน้อยป้าไป่ก็แยกกระถางออกมา โดยที่ไม่ต้องผ่าหัว แล้วก็จะตัดจอมเขาก็จะเป็นอย่างนี้ จะเอาอย่างนี้ ตัดจอมแค่เฉยๆขยายนะคะ ต้นไหนมีหัวก็ตัดออกมานิดนึง ถ้าต้นไหนไม่มีหัวก็ฝังไปเลย ปลูกไปเลย ทำหน้าผลได้แต่ขยายนะคะ ผ่าหัวนี้ยากเกิดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ป้าไป่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ